รวมชุดที่นอนโดราเอมอน ชุดที่นอนโดราเอมอน ชุดที่นอนโดราเอมอนปิกนิก หมอนหลุมโดราเอมอน และหมอนข้างโดราเอมอน ชุดที่นอนโดราเอมอน 1 ชุดมี 3 ชิ้น มีทั้งหมอนหลุม หมอนข้าง ที่นอนเบาะใหญ่ สีสันสวยงาม พิเศษ นอนได้ทั้งสองด้าน เนื้อหนานุ่ม ลูกน้อยนอนหลับสบาย มีซิปสามารถถอดซักได้ หมอนหลุม ผ้านุ่ม ใช้ได้ทั้งสองด้าน ช่วยปรับทรงศีรษะให้สวยงาม หมอนข้างผ้านุ่ม เขย่าแล้วมีเสียง ช่วยกันลูกน้อยตก ชุดที่นอนโดราเอมอนปิกนิก 1 ชุดมี 3 ชิ้น มีทั้งหมอนหลุม หมอนข้าง ชุดที่นอนปิกนิก มีสีสันสวยงาม มาพร้อมถุงซิป มีหูหิ้ว พกพาได้ ที่นอนเนื้อนุ่ม ลูกน้อยนอนสบาย ซักทำความสะอาดได้ทั้งชิ้น หมอนหลุม ผ้านุ่ม ช่วยปรับทรงศีรษะให้สวยงาม หมอนข้างผ้านุ่ม เขย่ามีเสียง ช่วยกันลูกน้อยตก หมอนหลุมโดราเอมอน มีมาให้เลือกถึง 4 ลาย ใช้นอนได้ทั้งสองด้าน เนื้อผ้านุ่ม ระบายอากาศได้ดี ช่วยปรับทรงศีรษะให้สวยงาม เย็บขอบเข้าทรงศีรษะลูกน้อย หมอนข้างโดราเอมอน เขย่าแล้วมีเสียง สีสันน่ารักสดใส เนื้อนุ่ม ระบายอากาศได้ดี สามารถซักได้ทั้งชิ้น มีมาให้เลือกถึง 2 ลาย ของดีแบบนี้หาซื้อได้ที่เพจ Facebook Line แอด Shopee Lazada หรือร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะ